ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกันเช่นเคยครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็มาเขาเรียกว่า มาแจกนะครับ แจกอีกแล้วนะครับแฮปปี้ใจดีอีกแล้วแจกให้ พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ ได้นำไปใช้กันนะครับ คือผมจะแจก เขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมนะครับทำซาวด์ฟ้อนต์อีกรอบหนึ่งนะครับพอดี คือพี่น้องนะครับและก็ FC ท่านนะครับท่านก็ได้ขอมานะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดให้ดูเลยนะครับตรงนี้ ผมเปิด คอมเมนต์ให้ดูก่อนนะครับ ที่เขาขอมานะครับ น่าจะเป็น นี่ครับ น่าจะเป็นท่านธนากรนะครับ ท่านธนากร อินทวงศ์นะฮะท่านก็ เม้นบอกว่าอยากได้โปรแกรมทำซาวด์ฟ้อนต์ครับอาจารย์ครับ ก็ ตอบกลับไปนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะทำคลิปแจกให้นะครับ วันนี้ก็ทำคลิปแจกให้นะครับ เดี๋ยวผมจะวาง ลิงก์ไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับ ให้พี่น้อง FC ทุกท่านเข้าไปโหลดนะครับ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาติดตามนะครับ เข้ามาติดตามใหม่นะครับ ก็ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้นะครับ แล้วผมจะมีปลั๊กอินทั้งความรู้อะไรต่างๆครับ มามอบให้ พี่น้องและก็ FC ทุกท่านได้นำไปใช้กันแบบเต็มอิ่มนะครับทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ มาดูตรงคอมเมนต์ตรงนี้บ้างนะครับ ก็ท่านดำรงนะครับทีวีและคอมนะครับ ท่านก็บอกว่า โหลดไม่ได้ครับ สงสัยลิงก์ หมดอายุครับ ขอบคุณครับนะครับ ก็ผมก็ เวลาผมอัพลงนะครับ ลงทาง MediaFire นะครับบางครั้งลิงก์อาจจะใช้ไม่ได้นะครับ ยังไงผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วผมก็ จะอัพให้ใหม่นะครับ จะเป็น ทางเว็บเมกานะครับ แล้วก็ ผมได้ แปะลิงก์ไว้ให้ท่านแล้วนะครับนี่ครับ ตรงคอมเมนต์ใต้ล่างนี้นะฮะผมแปะไว้แล้ว ยังไงท่านก็ เข้าไปโหลดดูนะครับ เข้าไปโหลดดูไม่ได้ยังไงก็ให้คอมเมนต์มานะครับ เดี๋ยวผมจะหาวิธีนะครับ ส่งลิงก์ส่งไฟล์ให้นะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้อีก ที่หนึ่งนะครับ คอมเมนต์จากพี่น้องนะครับ FC นะครับ ท่านก็ น่าจะเป็นช่องอัดคลิปไปเรื่อย Channel นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านว่าอาจารย์ครับ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับโปรแกรมแบบ Live Edit นะครับ คือเขาเรียกว่ามันเป็นโปรแกรม ในการทำคาราโอเกะนะครับ ปาดเนื้ออะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้คลิปหนึ่งนะครับ ก็ แล้วท่านก็บอกว่าสักคลิปนะครับ และอยากให้อาจารย์แจกตัวโปรแกรมนะครับ โปรแกรม ของเขาเนี่ย มันจะทำในเขาเรียกว่าทำใน โปรแกรมคาราโอเกะนะครับ ใน Extreme คาราโอเกะของแท้นะครับ สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ แจกตัวโปรแกรมที่สามารถปาดได้จริงๆครับ คือ ผมต้องอธิบายให้พี่น้อง FC ฟังอย่างนี้นะครับว่าที่จริงโปรแกรมของเขาในความสามารถของเขาเนี่ยมันทำได้อยู่แล้วครับทำได้อยู่แล้วแต่ว่า คือเราจะทำได้แค่ไหนแค่นั้นนะฮะเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับให้พี่น้อง FC นะครับได้ นำไปใช้กันนะครับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมยุบหน้าต่างไปก่อนนะครับดูคอมเมนต์ให้แล้วนะครับยุบหน้าต่างไปก่อน เดี๋ยวผมจะ เปิด นี่นะครับรวมเครื่องมือการทำซาวฟอนต์นะครับที่ FC ได้ขอมานะครับผมจะแจกให้ทั้งหมดเลยนะครับท่านได้ชุดนี้ไป นะครับ ผมย้ำนะครับท่านได้ชุดนี้ไป ท่านทำซาวฟอนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ นี่ครับอยู่ตรงด้านหลังผมตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมคลิกให้ดูเลยนะครับ ท่านจะได้ไป ผมจะ บีบอัดนะครับบีบอัด ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับให้พี่น้องด้านหลังผมนะครับนี่นะฮะผมจะบีบอัด ผมบีบอัดไว้เป็น ไฟล์ WinRAR นะครับเดี๋ยวผมไป แปะไว้ให้ ตรงด้านล่างคลิปเลยแล้วกันนะครับ ข้างในก็จะมี หนึ่งก็ Web Studio นะครับ ชุดนี้นะครับที่ท่านจะได้ไปนะครับที่ผมแจกให้นะครับ1 Web Studio นะครับ2 Extreme Sampling Converter นะครับตัวนี้เวอร์ชันเต็มนะครับ3เป็นโปรแกรม GoldWave นะครับในการแต่งไฟล์ เว็บนะครับแต่งคีย์อะไรพวกนี้นะครับ4ก็ SoundFont Librarian นะครับให้ไปนะครับ5ก็เวียนนาทั้ง เวอร์ชัน 0.510 แล้วก็เวอร์ชัน64 บิตนะครับแจกให้ไป2ตัวเลยนะครับแล้วก็3ก็จะเป็น ชุดคีย์กลองนะครับ BFD นะครับ ตรงนี้นะครับให้ไปนะครับ4ก็จะเป็น Key Map ด้วยนะครับ แล้วก็5ก็จะเป็นตารางชิ้นกลองก็คือเป็นชื่อของเขานะครับเวลาเราอยากก๊อปไปใส่ก๊อปไปใส่แบบนี้นะครับสามารถดูได้และสามารถดูเบอร์เขาได้ด้วยนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นตารางหางเสียงชุดกลองครับชุดกลองก็คือว่าผม ได้เขาเรียกว่าทำเบอร์ไว้แล้วก็ทำหางเสียงไว้กำหนดค่าหางเสียงว่าให้ค่าหางเสียงตรงนี้เท่าไหร่ cowbell เท่าไหร่ทอมเท่าไหร่ hi-hat เท่าไหร่นะครับแล้วก็ overhead เท่าไหร่กระเดื่องเท่าไหร่ผมจัดการไว้ให้หมดเรียบร้อยนะครับพี่น้องทุกท่านแล้วก็ FC ทุกท่านสามารถ นำ โปรแกรมที่ผมแจกให้ตัวนี้นะครับไปทำได้เลยนะครับ ตรงนี้มาที่เอกสารขอบเขตชิ้นการขอบเขตแซมชิ้นดนตรีนะครับก็คือว่า เวลาเราจะแซมพวก เครื่อง สีเครื่องเป่าอะไรพวกนี้นะครับคือมันจะมีขอบเขตของเขานะครับไม่เหมือนชุดกลองชุดกลองนี่คือ ขอบเขตเขามีไม่เยอะครับทำนิดๆหน่อยๆก็ทำได้แล้วครับเป็นชุดกลองนะครับแต่ว่าพวกเครื่องสีเครื่องเป่า อะไรพวกนี้พวกแซกพวกกีตาร์พวกซอพวกไวโอลินพวกนี้นะครับเขาจะมีขอบเขตของเขา ผมจึงทำเป็นตารางเอกสารขอบเขตชิ้นดนตรีไว้นะครับให้พี่น้องได้เข้าไปศึกษากันดูนะครับแล้วไปทำซาวด์ฟ้อนต์ได้เลยนะครับก็ท่านไหนไม่เข้าใจนะครับ ให้เข้าไปดูในคลิป ที่ผมทำไว้นะครับหลังๆนะครับเข้าไปดูเลยนะครับผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ให้ ย้อนเข้าไปดู บ่อยๆนะครับ วันนี้ก็มาแจกนะครับมาแจก โปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับในการทำซาวด์ฟ้อนต์ให้พี่น้องและก็ FC ได้นำไปใช้กันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในการปาดเนื้อนะครับผมจะทำให้แน่นอนนะครับ จะทำให้แน่นอนเดี๋ยวยังไงผมจะเอา ทั้งชุด โปรแกรมทำซาวด์ฟ้อนต์ แปะไว้ ใต้ล่างคลิปนะครับเป็นลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปให้พี่น้อง FC ทุกท่านเข้าไปโหลดได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ มีโปรแกรม ในการทำซาวด์ฟ้อนต์มาแจกให้พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะเจอกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับในคลิปหน้านะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับก็ต้องขอลาพี่น้องและ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ